ส่องสี่ตัวตึงบูคาเรสต์ที่พรพรรณจะย้ายไปร่วมทีม แต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดา ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ อีดายอง อดีตเซตเตอร์เกาหลีใต้นำทัพ4ตัวตึง ราปิดบูคาเรสต์ที่พรพรรณกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะย้ายไปร่วมทีม ความเคลื่อนไหวหลังจากวอลเลย์บอล Forever Agency ซึ่งเป็นเอเจนซี่ของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เซตเตอร์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะย้ายไปเล่นลูกยางลีกอาชีพกับราปิดบูคาเรสต์ทีมชื่อดังในลีกโรมาเนีย หรือดิวิเชีย A1 ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 โดยก่อนหน้านั้นบูคาเรสต์ได้คว้าตัวอีดายอง อดีตมือเซตทีมชาติเกาหลีใต้ทำให้ทั้งสองคนเตรียมร่วมงานในลีกโรมาเนีย ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวม 4 ขุมกำลังหลักของทีมในปัจจุบันมาฝากกันดังต่อไปนี้ 1. อีดายอง อายุ 26 ปี สูง 179 เซนติเมตร อดีตมือเซตสาวสวยทีมชาติเกาหลีใต้ เธอคือหนึ่งในนักกีฬาชุดแชมป์เอเชียนเกมส์ 2014 ที่เกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ แต่ด้วยวีรกรรมฉาวที่เธอร่วมกับฝาแฝดของเธอทำร้ายร่างกายและจิตใจเพื่อนสมัยเรียนทำให้สมาคมวอลเลย์บอลแห่งเกาหลีหรือ KVA ประกาศแบนไม่มีกำหนดจนทำให้เธอต้องออกมาเล่นในต่างแดน 2. ซูเอลเล่ โอลิเวรา อายุ 35 ปี สูง 187 เซนติเมตร ตัวตบหัวเสาทีมชาติบราซิล เจ้าของรางวัลตัวตบยอดเยี่ยมในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์สโมสรโลก 2014 และอยู่ในชุดคว้าอันดับ 3 ในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2015 3. ทิโอโดรา ปูชิส อายุ 29 ปี สูง 170 เซนติเมตร ลิเบโรตัวเก่ง ทีมชาติเซอร์เบีย 1 ชุดที่คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ปี 2018 และ 2022 และอันดับ 3 ลูกยางเนชั่นลีก 2022 แถมยังมีรางวัลตัวรับอิสระยอดเยี่ยมในชิงแชมป์โลก 2022 การันตีฝีมืออีกด้วย 4. เจนนิเฟอร์ โคโรส อายุ 30 ปี สูง 194 เซนติเมตร บอลเร็วกัปตันทีมชาติแคนาดา ที่เคยเผชิญหน้ากันมาแล้ว ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก โดยในเกมนั้นเธอพยายามฟ้องกรรมการว่าพรพรรณโดนตะข่าย นั่นจึงทำให้ชมพู่พรพรรณพยายามอธิบายว่าเธอไม่โดนตะข่าย โดยท่าทางที่ออกรสออกชาติสุดๆ จนเกิดเป็นมีมกัปตันสายบู๊สำหรับราปิดบูคาเรสต์เคยคว้าแชมป์โรมาเนียลีกถึง 19 สมัย แต่ปัจจุบันห่างหายจากการคว้าแชมป์มานาน โดยฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่ผ่านมา จบอันดับ 7 ของลีก และคว้าอันดับ 3 โรมาเนียครับ และนี่คือ 4 ตัวตึงบูคาเรสต์ที่พรพรรณจะย้ายไปร่วมทีมด้วย แต่ละคนฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ